ปังปิ้งไก่นุ่มโรยงาค่ะ
ปังปิ้งไก่นุ่มโรยงาเมนูนี้เหมาะสำหรับสาย healthy อย่างเราๆค่ะ
อืม
เริ่มจากการหมักไก่ด้วยโยเกิร์ตผงปาปริก้า เกลือพริกไทย มัสตาร์ด และสะระแหน่สับ ตามด้วยน้ำมะนาว นวดเคล้ากันให้เข้ากันดี ใส่น้ำมันมะกอก ตามด้วยงาขาวและงาดำ นวดต่อกันอีกครั้ง จากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งไฟ นำไก่ที่หมักไว้ไปย่างด้วยไฟอ่อน พลิกกลับด้านจนสุกดี ตักใส่จาน
ขนมปังรอยัลข้าวงอกค่ะ ขนมปังสไลซ์หนา เนื้อนุ่มๆ มีธัญพืชรวมกันถึง เจ็ด ชนิด ไขมันต่ำด้วยค่ะ
ย่างขนมปังให้สุกกรอบทั้งสองด้าน วางอะโวคาโดลงบนขนมปังตามด้วยไก่ย่าง ราดด้วยซอสโยเกิร์ตและซอสพริก โรยงาเพิ่มเติม แค่นี้ก็ได้เมนูรักสุขภาพที่ได้คุณค่าอาหารครบเลยค่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
อืม